ลำโพงไอ้ใหญ่ๆนี่ที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมดูอยู่ทั่วประเทศนี่อันนี้อย่าบอกได้เฮียทำเหรอ
อ๋อนี่ ทำเองฮะบริษัททำเอง
เวอร์เปล่าเฮีย
ใช่ทำเองทำ
คนอะไรไปทำลำโพงได้
มีมันจะมีเครื่องมือทำฮะ
ไหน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 ทำยังไงเดี๋ยวไปให้ผมดูซิไปดูซิดูซิดูซิ
มีเครื่องตัด ก็อันนี้ก็คือ จะเป็นสิบแปดนิ้วนะ
แบรนด์ชื่อนากาชินี่ของเฮียเอง
แบรนด์นากาชิฮะเป็นแบรนด์นากาชิ
ครับ
ตะแกรงเหล็กก็เป็นตู้สิบแปดนิ้วฮะแต่ดอกเนี่ยดอกเฮียนำเข้ามาเองนะ
อ่า อ่า
เป็นเป็นดอกโครงปั๊มซกโครงหล่อก็ได้แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลแต่ว่าเฮียใช้ไม้นี่นะ
ครับ อันนี้ตู้ลำโพงนี่ก็คือใช้ไม้เนี่ยเหรอ
ถ้าต้องเราเป็น เฮีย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 ใช้เป็นไม้เนื้อแข็งนะแต่ที่อื่นไม่มีนะเฮียสั่งเข้ามาเป็นไม้เนื้อแข็งแต่เฮียก็ให้เขาเคลือบ
ครับ ครับ
ให้เขาเคลือบผิวมาสองมิลเห็นไหมสองมิล
อ่านี่ไม้เนื้อแข็งนะ
ไม้เนื้อแข็งก็กันน้ำได้ก็ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ก็มีอะไรเราก็ต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมา
ถ้าไม่มีไม้เนื้อแข็งผมใช้ไม้ไทสั้นได้ไหม
ก็ได้ได้
อย่าตีผมนะ
<laughs> นะ